ยืมเงิน True จ่ายคืนยังไงนะครับ KKP Cash Now จ่ายคืนให้ดูเลย คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการคืนเงิน KKP Cash Now ให้ดูเลยนะครับ ว่าต้องคืนยังไงต้องทำยังไงนะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจรีวิว หรือสนใจวิธีการสมัครสินเชื่อจนผ่านนะครับ ก็สามารถกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีรีวิว และก็วิธีการสมัครสินเชื่อแบบละเอียดมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะฮะ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อและการออมเป็นหลักนะสำหรับใครที่สนใจเรื่องสินเชื่อและการออมเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้ทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok ได้เลยนะครับสำหรับวิธีการคืนเงิน KKP Cash Now เนี่ยก็ให้เข้าแอป True Money Wallet จากนั้นก็ไปที่สินเชื่อเลือก KKP Cash Now หรือจะกดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ จากนั้นก็ไปที่หน้า Banner แล้วกดสมัครสินเชื่อได้เลยนะ ถ้าเราสมัครผ่านแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าสีฟ้าๆแบบนี้แทนนะ โดยการชำระสินเชื่อเนี่ยเราสามารถโปะได้ปิดได้ทันทีเลยนะ เมื่อมีเงิน แต่ถ้าเกิดว่าจะปิดหวังสมัครใหม่ได้วงเงินมากขึ้นนะครับ อย่าทำโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ดีนะ ธนาคารเขาไม่ชอบ และก็เขาจะไม่ให้เรากู้เงินด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ธนาคารชอบนะครับ ให้จ่ายตรงวันครบกำหนดจะดีที่สุดนะครับ ไม่จ่ายโปะ ไม่จ่ายเร็ว และไม่จ่ายช้านะครับนะ ธนาคารจะชอบที่สุดเลยนะ วิธีการจ่ายหนี้นะครับ ก็กดชำระสินเชื่อได้เลยนะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถเลือกชำระได้นะ ถ้าถึงกำหนดชำระ แต่กรณีนี้จะเป็นการโปะเงินนะครับ ไม่ใช่การชำระรายงวดนะครับ แยกให้ออกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินก็โปะ แต่พอถึงเวลาชำระค่างวดแล้วบอกไม่มีเงินไม่ได้นะครับ คุณต้องมีเงินสำหรับชำระค่างวดทุกครั้งด้วยนะ จะโปะก็โปะได้นะสำหรับเรื่องการจ่ายเงินนะครับ ผมแนะนำว่าโอนเงินมาที่ True Money เนี่ย แล้วค่อยกดชำระเงินจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ผมก็จะลองจ่ายไปก่อนเลยนะครับ สิบ บาทนะครับ ก็จะได้ลองดูให้ชัดๆเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะ สิบ บาทนะครับ แล้วก็กดต่อไปเลย มาหน้ายืนยันการทำรายการเนี่ย ก็เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ ว่าที่ทำรายการทั้งหมดเนี่ยถูกหรือเปล่านะ จากนั้นก็กดจ่ายเงินได้เลยนะครับ ก็จะมาที่หน้าทำรายการสำเร็จแล้วสำหรับการคืนเงินให้กับสินเชื่อ KKP Cash Now นะ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะสามารถชำระเงินคืนหนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเลยนะว่าการชำระเงินตรงเวลาดีที่สุดนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ธนาคารชอบมากๆ อนาคตไปเนี่ยมีสิทธิ์ได้วงเงินเพิ่มขึ้นด้วย แต่การชำระเงินก่อนเวลาชำระเงินด้วยการโปะหรือว่าปิดเร็วเนี่ยธนาคารเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชำระช้านะครับ ไปไกลๆเลยนะ ธนาคารไม่เอาคุณเลยนะครับฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าอยากจะสนับสนุนผมฟรีๆนะครับ ก็สามารถกดซื้อของใน Shopee Lazada เจ ดี Central ได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ หรือว่าจะสมัครพวกบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดสินเชื่อต่างๆ รวมถึงประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุต่างๆ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการสมัครของทุกๆท่านเลยนะครับ อยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่องได้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมไม่ได้สนับสนุนให้คุณเนี่ยไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือมาใช้เล่นๆนะครับ คุณควรจะกู้เงินก็ต่อเมื่อมี สอง อย่างนี้เท่านั้นนะครับ หนึ่ง คุณต้องการกู้เพื่อไปสร้างธุรกิจใหม่สร้างรายได้ใหม่เท่านั้นนะครับ และอันที่สองนะครับเป็นเรื่องฉุกเฉินจริงๆ อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับ คุณถึงจะไปกู้เงินนะครับสำหรับกรณีอื่นผมไม่แนะนำนะครับ ช่องนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ และยังไงก็รักษาเครดิตกันไว้ให้ดีทุกคนด้วยนะ ก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาด้านการเงินทุกๆท่านเลยนะครับ และขอให้หลังจากนี้ไปก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอีกเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย